เฮ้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  มือดีบ่มีเมลอนมีแต่บอกแค่ตะลุก ทางอีดี ถือว่าแค่มาดอดิน ตัวให้หัก แต่บ่เห็นทิมอายไปหาย
ขาย Power Amp โปรยูโรเทค ในรุ่น MA 2500 นะครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลก็เป็นตัวใหม่นะครับตัวหน้าจอใหญ่ นะครับสภาพสวยๆเลย นะครับสภาพสวยๆงามๆนะครับ มือสองนะครับตัวนี้เป็นมือสองสภาพสวยนะครับไม่ใช่มือสองวนเนาะไม่ใช่มือสองวนไปวนมานะครับอันนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาขายต่อให้ทางร้านนะครับเอามาเทิร์น นะครับบอกว่าเครื่องนี้มันหนัก นะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะครับสติกเกอร์เพิ่งขาดตอนแกะเป่าฝุ่นนะครับเอ้าซื้อมาปี68นะครับ สติกเกอร์จากบริษัทนะครับซื้อมาปี68นะครับตัวนี้เป็นคลาส H นะครับส่วนขุมพลังนะครับก็18นิ้วข้างละ2ข้างละ3นี่สบายเลยนะครับไส้ในแน่นๆหม้อแปลงเทิร์นลอย capacitor 8ลูกนะครับพร้อมกับภาคขยายโอ้สวยงามครับของ โปรยูโรเทค นะครับในรุ่น MA 2500 นะครับเสียงดีนะครับกระชับแน่น วันนี้มาทดสอบเสียงกับ
ร่วมสืบสาน
ตู้ลำโพงโปรพัท
ประเพณีบุญเดือนหกครับบุญบังไฟ
นะครับอันนี้เป็นมือสองสภาพมือหนึ่งเหมือนกันนะครับมือสองก็เป็นมือสองวน
นะครับ
นะครับไม่ใช่มือสองวนนะครับเป็นมือสองจริงๆเลยนะครับอันนี้ลูกค้าที่เลิกกิจการนะครับเอามาปล่อยต่อนะครับอันนี้ใบละ 1,750 บาทนะครับเสียงดีนะครับนี่
ไม้ไผ่ลำเขียวเพียวงามเขาพอห้ามตัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาถ่านบดเป็นผง
อันนี้ channel ที่1นะครับใช้งานปกติ
สูดลมปรุงแต่ง
ต่อมา channel ที่2
ดินประสิวดินดำดินประสิว พัดไม้กิ่วเป็นชนวนบังไฟ อีสานเหนือเสือ ใต้ วัดรวมใจประชาชนรวมบุญ เสียงดนตรีมีกองพายักทำนองรำไรใส่เอ เสียงพินแคนเดินดมของตีระบงตุ้มมงตุ้มมง เสียงบทเพลงร้องตีลาทำนองเสียงบุญเสียงบุญ บุญบังไฟขึ้นฟ้าสนุกดีน่าเสียงบุญบังไฟ
สวยครับตัวนี้มือหนึ่ง มือสองนะครับสภาพมือหนึ่ง สวิตช์ด้านหลังก็มีโหมดให้เล่นนะครับมี speakon นะครับแล้วก็หมุนแดงดำนะครับแล้วก็เป็น XLR ผู้เมียนะครับพัดลมระบายความร้อน2ตัว
ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงาน
นะครับ มือสองนะครับนี่ไม่ใช่มือสองวนเนาะนะครับ18 นิ้วข้างละ 2ข้างละ 3 นี่แน่นๆไปเลยนะครับอ้าวสนจิตสนใจโอ้เดี๋ยว
บุญงานใหญ่ งานบุญบังไฟ องค์ผาแดงพังคีนางไอประชาชนเฮ
ราคานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ค่าตัวอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับรวมส่งให้ไปเลยนะครับกับ Power Amp ตัวสวยๆแบบนี้นะครับ 10,500 บาทรวมส่งให้นะครับมีปลายทางบวกเพิ่มแล้วก็มัดจำก่อนส่ง 2,000 บาท ที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะครับผม
ไปขึ้นมาปวดบอกเทวา
1,500 บาทเท่านั้นนะครับโทรมาสอบถามได้เบอร์โทรก็หน้าจอนะครับ
ตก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 บังไฟสุขสมบรมเฮฮาจุดบังไฟขึ้นมาโปรดบอกเทวาบนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำหงน้ำหงน้ำหงให้ต้องน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกบนฟ้า จากพระยาแผ่โอ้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  เชือกเชือก ถึงเดือนหกยกเป็นบุญ